สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวณัฐริกา อับดุสลาม ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง จะมานำเสนอรายงานการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement หรือ พี เอ ซึ่งประเด็นท้าทายที่ได้ทำตามข้อตกลง พี เอ ในครั้งนี้ คือ การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ของเด็กประถมวัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในการเรียนรู้ในรูปแบบการลงมือทำ Active Learning ของเด็กประถมวัย โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ และ สอง เพื่อเปรียบเทียบทักษะทางการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในรูปแบบการลงมือทำ Active Learning ก่อนและหลังการใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ดำเนินการในครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณ เด็กปฐมวัยที่ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในรูปแบบการลงมือทำ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ มีทักษะในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น อยู่ในระดับดีมากขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายเชิงคุณภาพ เด็กปฐมวัยที่ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในรูปแบบการลงมือทำ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ มีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการเรียนการสอน สำหรับการดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ในครั้งนี้ จะมีรูปแบบการดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ มีระยะเวลาทั้งสิ้น แปด สัปดาห์ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนรู้ รวงข้าวสีทอง หน่วยการเรียนรู้ Butterfly หน่วยการเรียนรู้ คณิตคิดสร้างสรรค์ หน่วยการเรียนรู้ สุขสันต์วันปีใหม่ และสำหรับในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนรู้ เด็กดีของคุณครู หน่วยการเรียนรู้ โลกไร้พรมแดน หน่วยการเรียนรู้ กาลเวลา และหน่วยการเรียนรู้ ฤดูกาลแสนรัก ภาพตัวอย่างการจัดกิจกรรม การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยการเรียนรู้รวงข้าวสีทอง ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ปีที่ หนึ่งทับสอง ซึ่งนักเรียนได้ใช้กระบวนการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในการดู การสัมผัส การสังเกตต่างๆ ด้วยการลงมือทำ ทั้งนี้เด็กๆได้ลงมือทำในส่วนของการปลูกข้าวจากข้าวเปลือกด้วยตนเอง สำหรับในภาพนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนรู้คณิตคิดสร้างสรรค์ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งทับสอง ซึ่งเด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติในเรื่องของการใช้เครื่องมือในการชั่งวัด ทั้งนี้เด็กๆ ได้ชั่งน้ำหนักของตนเอง และได้วัดความสูงของตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง สำหรับในภาพนี้จะเป็นในส่วนของการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนรู้สุขสันต์วันปีใหม่ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ปีที่ หนึ่งทับสอง ซึ่งในส่วนนี้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมในเรื่องของการจับของขวัญวันปีใหม่ และแลกของขวัญเพื่อมอบให้แก่กันในการสุขสันต์วันปีใหม่ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง สรุปผลการดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ในครั้งนี้ สามารถสรุปได้ดังนี้ การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ของเด็กปฐมวัย หลังได้รับการจัดกิจกรรม มีพัฒนาการและการเรียนรู้ที่ดีขึ้นกว่าก่อนการจัดกิจกรรม